พิธีเรียกวิญญาณกลับบ้านตามความเชื่อ เมื่อเราเสียชีวิตลง ดวงวิญญาณจะออกจากร่าง เหลือเพียงกายที่นอนนิ่ง จึงมีความเชื่อเรื่องพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน เพื่อให้กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ให้วิญญาณผู้เสียชีวิตไปแล้ว ไปเป็นวิญญาณเร่ร่อน ไร้ญาติ สุดท้ายต้องกลายเป็นสัมภเวสี ไปไหนไม่ได้ วนเวียนอยู่ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด นอกจากจะเสียชีวิตภายในบ้าน จึงไม่ต้องทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจะมีการเรียกวิญญาณกลับเช่นกัน ต่างกันตรงที่ไม่ได้มีของเซ่นไหว้ พิธีเรียกวิญญาณกลับบ้านเป็นความเชื่อที่ส่งต่อมาแต่โบราณ 5 ขั้นตอนพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน 1. จัดเตรียมของที่ใช้ในการเรียกวิญญาณได้แก่ กระถางธูป ธูป ตะเกียงน้ำมัน สายสิญจน์ ของคาวหวาน ใส่ในกระทงที่ทำจากใบตอง พระสงฆ์หนึ่งรูป 2. จุดธูปหนึ่งดอก ปักลงที่ของเซ่นไหว้ แล้วเรียกวิญญาณของผู้เสียชีวิต กล่าวชื่อสกุลให้ชัดเจน ป้องกันวิญญาณตนอื่นเข้าใจผิดคิดว่าเรียกตน และให้เรียกวิญญาณผู้เสียชีวิตมารับเครื่องเซ่นไหว้ 3. นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป เพื่อให้พระสงฆ์สวดบทสวดมาติกาบังสุกุลและบทสวดอื่นๆ ตามพิธีหลังการสวดเสร็จแล้ว พระสงฆ์จะให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง เรียกวิญญาณผู้ที่เสียชีวิต ขอย้ำว่าต้องเรียกชื่อสกุลให้ถูกต้อง เพื่อให้วิญญาณผู้เสียชีวิตตามติดกลับบ้านไปด้วย จากประสบการณ์ที่เคยไปเรียกวิญญาณกลับบ้าน เมื่อวิญญาณรับรู้และตามเรามานั้น สามารถสัมผัสได้ถึงว่า วิญญาณตนนั้นขึ้นรถมากับเราด้วยจริงๆ เพราะรถเอียงไปทางคนขับ แต่ฝั่งคนขับเป็นคนตัวเบา และถือของเรียกวิญญาณอยู่ 4. ให้พ่อแม่ญาติพี่น้องที่สนิทคนใดคนหนึ่งถือกระถางธูป จุดธูปหนึ่งดอก ตะเกียงน้ำมัน เรียกวิญญาณกลับบ้านพร้อมกันอีกครั้ง ที่สำคัญห้ามธูปกับตะเกียงน้ำมันดับ หากธูปจะหมดให้จุดต่อเนื่อง และแต่สมัยก่อนจะมีการโปรยเหรียญด้วย แต่ในปัจจุบันเปลี่ยนมาโปรยดอกไม้ตามทางเป็นระยะ เป็นการซื้อทางให้วิญญาณที่เราเรียกกลับบ้าน เพราะว่าเหรียญอาจหล่นไปโดนคนอื่นได้ ขณะเดินทางกลับเมื่อผ่านสถานที่ใดออกจากตรงไหน ผ่านแยกติดไฟแดงและขึ้นสะพานให้บอกกล่าวทางให้ชัด พร้อมเรียกชื่อตลอดเวลา ไม่ให้วิญญาณอื่นหลงทางตามร่างหรือกลิ่นธูปมาด้วย อีกอย่างเมื่อผ่านศาลหรือทางสามแพร่ง ระหว่างทางให้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีเร่ร่อน ให้อนุญาตเปิดทางให้ดวงวิญญาณผ่านทางได้สะดวก ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก วิญญาณจะตามเรากลับหรือไม่จะอยู่ที่ขั้นตอนนี้ ดังนั้นผู้ที่เรียกวิญญาณกลับบ้านต้องมีสติและจิตใจที่แน่วแน่ 5 เมื่อใกล้ถึงบ้านให้ญาติพี่น้องคนที่สนิทอยู่ทางบ้าน จุดธูปหนึ่งดอก บอกกล่าวผีละแวกบ้าน ผีบ้านผีเรือน และจุดธูปห้าดอก บอกกล่าวศาลพระภูมิตายาย เป็นการขออนุญาตเปิดทางให้ดวงวิญญาณได้เข้าบ้าน จะสังเกตได้เลยเมื่อวิญญาณกลับมาแล้ว ของรักของผู้เสียชีวิตจะมีปรากฏการณ์แปลกๆ เช่น เคยมีประสบการณ์เมื่อวิญญาณถึงบ้านแล้วสุนัขทุกตัวที่บ้านเห่าหอนและออกมานั่งรอพร้อมกันที่หน้าบ้าน จากที่กล่าวมาข้างต้นเป็นความเชื่อเรื่องพิธีการเรียกวิญญาณกลับบ้าน การทำพิธีอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ละภูมิภาค หากเป็นการเรียกวิญญาณผู้เสียชีวิตกลับบ้านจากโรงพยาบาล จะมีการเข็นศพออกมารอหน้าห้องนิติเวช แล้วทำการจุดธูปสามดอก ไหว้พระพุทธรูป กล่าวคำสวดพระสงฆ์ หลังจากนั้นก็จุดธูปหนึ่งดอก บอกกล่าวผีละแวกนั้น ขออนุญาตเปิดทาง ซึ่งการปฏิบัติจะไม่ต่างจากข้อ 4 หรือข้อ 5 มากนัก ทั้งนี้เราก็จะให้คนที่เรารักกลับบ้าน แม้จะไม่ได้กลับมาแบบมีลมหายใจ แต่ในความทรงจำความรักจะอยู่ตลอดไป ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ